สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ มาดูวิธีบริหารจัดการทีมขายกันดีกว่านะ ขั้นพื้นฐาน อย่างแรกนะครับก็ต้องมาดูสมาชิกในทีมนะครับ ว่ามีใครกันบ้างนะ ผมอยากจะให้คุณเริ่มจากการเขาเรียกประเมินขีดความสามารถของแต่ละคนก่อน แบ่งเป็นสองเคสแล้วกัน ถ้าใครแบบเพิ่งได้ไปเป็นผู้จัดการบริษัททีมขายเนี่ย แน่นอนว่าคุณจะต้องเจอทีมขายที่เพิ่งรู้จักกันนั่นแหละ อารมณ์แบบไปคุมทีมบอลน่ะ ก็ต้องแบบทำความรู้จักกันก่อนนะ อยากให้ประเมินขีดความสามารถและลักษณะนิสัยนะครับ พยายามแบบพูดคุยตัวตัวแต่ละคนทำความรู้จักสร้างความคุ้นเคยนะ ส่วนใหญ่ก็จะพอดูออกแหละ วิธีดูว่าคนนี้แบบขีดความสามารถเก่งไม่เก่งก็ดูจาก Account ที่เขาถือนะครับ ส่วนใหญ่พวก top sales หรือเซลล์ที่มียอดขายที่ดีอ่ะก็คือจะได้ดูลูกค้ารายใหญ่นี่แหละ หรือว่าได้จับ key account นะ แล้วก็อาวุโสหน่อยนะอยู่มานานกว่ามันก็ต้องมีโอกาสจับลูกค้ารายใหญ่ได้มากกว่านะ แต่มันก็ไม่ได้ว่าเป็นขีดความสามารถแบบที่การันตีนะว่าคนนั้นมันเก่งจริงหรือเปล่า บางคนเนี่ยยอดดีเพราะอยู่นานก็มี พออยู่นานก็เลยได้โอกาสในการถือ Account หรือที่เขาเรียกว่าได้มรดกนะครับ ได้มรดกจากคนที่มันออกไปแล้วอะ่ะ ก็ตัวเองก็เลยได้ถือแล้วอาจจะฟลุกก็ได้นะ ต่อมาก็คือเรื่องลักษณะนิสัยเนาะอุปนิสัยมันก็จะเป็นเรื่องของการพูดเนี่ย การคุยเป็นคนเงียบๆหรือว่าเป็นคนพูดเยอะเป็นคนสนุกสนานเฮฮาอะไรยังไงไหม คือการดูนิสัยอ่ะมันก็จะพอดูกว้างๆได้บ้างนะ เช่นแบบนิสัยเป็นคนเฮฮาเป็นคนแบบทะเยอทะยาน เป็นคนแบบชอบเจอลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันก็จะดูได้ไม่ยากนะครับ ในส่วนนี้ ก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวการแบ่งเขตการวิ่งละนะครับ อันนี้มันก็ต้องมาดูจาก Account ทั้งหมดกันว่าเรามีเท่าไหร่นะ เรามีเท่าไหร่แล้วเราก็แบบทำอะไรได้บ้างกับ Account พวกนั้นนะครับ แล้วก็ดูว่าส่วนของส่วนของเขตแต่ละเขตเนี่ย เราจะปล่อยให้เซลล์วิ่งยังไงได้บ้างนะ เช่นแบบวิ่งตามพื้นที่นะ เหนือใต้ออกตกอะไรก็ว่าไป หรือว่าวิ่งตามกลุ่มอุตสาหกรรมหรือเปล่านะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมก็อย่างถ้าพวกแนวแนวไอทีอ่ะมันจะวิ่งได้หลายอุตสาหกรรม เช่นพวกกลุ่มธนาคารหรือว่าโปรเจกต์ราชการหรือว่าโรงงานอย่างเงี้ย ก็จะแบ่งให้แต่ละคนเนี่ยมีความเท่าเทียมกันนะครับ หรือจะแบ่งจาก Account ก็ได้นะ แบ่งจาก Account ก็หมายความว่า เราเอารายชื่อเนี่ยให้เซลล์ไปเลย เช่นแต่ละคนจะดูที่นี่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  เพื่อไม่ให้ทับลายกันนะครับ คือให้โฟกัสก่อน ถ้าบริษัทเปิดมานานอ่ะ ส่วนใหญ่จะแบ่งตาม Account ไปเลยนะ เพราะว่า หาลูกค้าใหม่อ่ะมันก็หาได้ประมาณนึงแหละ แต่ถ้าบริษัทมันคือแบบทำมานานมากแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้จำเป็นต้องหาลูกค้าใหม่ขนาดนั้นแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะโฟกัสที่ลูกค้าเก่า เป็นหลักนะ อันนี้ก็คือส่วนของ การแบ่งเขตให้กับทีมต่างๆนะครับ ต่อมาครับการเซตยอดขายนะ เอาเป็น basic ไปก่อนนะ เซตยังไง ก็ดูจากประสบการณ์ดูจากฐานเงินเดือนนะ ดูจากเขตการวิ่ง ดูจากกลุ่มลูกค้าที่ดู แน่นอนว่าถ้าใครประสบการณ์สูงกว่า ฐานเงินเดือนสูงกว่า อยู่ในเขตที่แบบลูกค้าทำเงินได้มากกว่าเนี่ย ยอดก็ต้องเยอะกว่าคนที่อยู่มาทีหลังนะครับ หรือว่าคนที่ได้ดูเขตที่แบบอาจจะขายยากอย่างเงี้ย หรือว่าเขาที่มันเล็กที่ไม่ได้ key account อะเนี่ยก็แบ่งกันอย่างนี้เลยง่ายๆ นะครับ เราจะวางยอดขายด้วยความยุติธรรมอยู่แล้วเนาะ ก็จะมีดัชนีพวกนี้แหละที่คิดว่ายุติธรรมสุดละ ไม่ใช่ว่าหรือถ้าเซลล์มาใหม่อ่ะเรียกเงินเดือนสูงเนี่ยอ่ะแน่นอนก็ต้องรับยอดเยอะหน่อยใช่ไหมครับ รับยอดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องปกติมากนะครับ ที่ เราจะ มอบยอดขายให้เยอะกับเซลล์ใหม่ๆอ่ะถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของตัว ยอดขายเนี่ยก็พยายามเอาไปเกลี่ยๆดูเนาะในดัชนีพวกนี้มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ นะครับ ต่อมานะครับก็คือเรื่องของการ เซต เค พี ไอ นะ เราก็จะต้องแบบจัด เค พี ไอ ให้เซลล์แต่ละคนเนี่ย เหมือนทำเป็นโปรแกรมฟิตเนสเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่แบบวันหนึ่งต้องเจอลูกค้ากี่คนอย่างเงี้ย ต้องเจอกี่รายขั้นต่ำเนี่ย ผมแนะนำว่า basic อ่ะก็ประมาณสักสองเจ้านะครับ เช้าเช้าเช้าบ่ายอย่างเงี้ย อันนี้คือน้อยที่สุดแล้วนะ โดยเฉพาะเซลล์ที่แบบดู account ประจำแล้ว ตัวธุรกิจแบบอยู่มานานอ่ะ มันนัดลูกค้าไม่ยากอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือไปหาลูกค้าเก่า ไปทำไมก็คือไปขายใช่ไหม ไปหาวิธีการขาย upsell cross-sell อะไรก็ว่าไป นะครับ ให้มันแบบเกิดกิจกรรมการขายมากขึ้นนะ ต่อมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของ ตัว ตัว report นะ sales report ที่ดีเนี่ยเซลล์ก็จะต้องแบบเป็นคนทำนะครับ อัปเดตมาให้ทางผู้จัดการเนี่ยอย่างสม่ำเสมอ นะครับ แล้วก็ ทุกคนต้องเคร่งครัดเรื่องนี้มากๆเนาะเพราะว่ามันจะมีผลมากๆกับการทำพวก forecast อย่างเงี้ย การทำพวก เอ่อ prediction นะ หรือว่าการคาดการณ์ว่าดีลจะเข้าช่วงไหน เพราะว่าถ้าเราเป็นผู้จัดการเนี่ย เราต้องอย่าลืมนะครับ ขายได้มันไม่ใช่จบนะ มันต้องมาบริหารทรัพยากร มาบริหารเรื่องของ ตัว ตัว pipeline หรือว่าตัวของอย่างเงี้ย ช่างอย่างเงี้ย ทีมงานอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดว่า report ไม่ดีแล้วไม่ได้รายงานอะไรแบบนี้เลยอ่ะ มันมีผลเสียก็คือว่ามันจัดเตรียมทรัพยากรไม่ทันนะครับ คือเราไม่สามารถขายได้กับทุกคนพร้อมกันอยู่แล้วนึกภาพไหมมันจะต้องเลือกอยู่แล้วว่าแบบคุณจะขายใครอะไรอย่างเงี้ย นะ เพราะงั้นเนี่ยเรื่องนี้ค่อนข้างซีเรียสมากนะครับ ก็คือ sales report นะ มันก็จะสืบเนื่องมาทุกคนก็จะ ทำงานค่อนข้างดีพอสมควรแล้ว ก็ต้องอย่าลืมเรื่องของการ training พนักงานอย่างสม่ำเสมอนะครับ training ก็คือ เอาแบบคิดอะไรไม่ออกเลยก็ Product Training เนี่ย อัปเดตของตลอด อัปเดตเรื่องการขายกลยุทธ์การขายใหม่ๆ อันนี้ผู้จัดการต้องเป็นคนทำนะ เราจะต้องแบบใช้กิจกรรมตรงเนี้ยกับลูกน้องเยอะมากนะครับ หรือว่าส่งไปเรียนหรือว่าอะไรก็ว่าไป นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะ ก้าวไปสู่ของการกระตุ้นทีมเนาะก็จะเป็นเรื่องผลประโยชน์อย่างคอมมิชชั่นอะไรพวกนี้ละ คอมมิชชั่นเนี่ยก็ต้องมาดูว่าแบบ เราให้ผลประโยชน์ได้ยังไงบ้างนะครับ เรื่องของตัวเงินนะหรือว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันก็ต้องแฟร์และยุติธรรมนึกออกปะ มันก็ต้องแบบ มีความแบบเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ทำให้แต่ละคนเนี่ยสามารถแบบ ทำตามค่าคอมมิชชั่นได้จริงนะค่าคอมที่ดีก็คือต้องเก็บเงินลูกค้าได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบ พี โอ เซ็นมาแล้วจ่ายค่าคอมไม่ใช่นะ ต้องเก็บเช็คได้ เพราะงั้นเซลล์ก็จะต้องมีหน้าที่ในการแบบ ไปเก็บเงินกับลูกค้าด้วยไปตามเงินนั่นแหละ แต่ไม่ได้ไปตามแบบเมื่อไหร่จะจ่ายครับ ไม่ใช่ไปทวงหนี้แบบนั้นนะ แต่แบบ ต้องอารมณ์แบบเออคุณลูกค้าติดอะไรไหมแบบให้ผมช่วยเหลืออะไรไหมอย่างเงี้ยเนี่ยมันคือการตามเงินแบบสไตล์เซลล์นะครับ ก็คือเราไปช่วยลูกค้าไม่ใช่แบบ ให้ ลูกค้าเนี่ยแบบรู้สึกว่าโดนกดดันเรื่องทวงเงินอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเข้า loop ทั้งหมดแล้วของการบริหารทีมขายแบบ basic นะ แต่ถ้าใครอยากรู้เชิงลึกเนี่ยวันที่ สิบแปด สิบเก้า นะผมก็เปิดแล้วนะครับ Sales Director นะครับ มาเจอกันนะครับ ติดต่อได้เลยนะ หลังไมค์นะ แล้วก็พบกันกับคลิปวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ